เมื่อยามที่ว่าฟากฟ้ากว้างใหญ่สีครามแจ่มกระจ่างสีสดงดงาม วาวามด้วยแสงสุริยา ก้มกล่าวกราบกรานเชิดชู บูชา สรรเสริญวันทา พระผู้ เรื่องรอง ผู้สร้างทุกสิ่ง ราตรีที่ว่า อีกทรงเมตตา รักษาปกครอง
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอพระสถานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดาและความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
ที่มิสาบูชาขอบพระคุณพวกเราในเช้าวันนี้นอกจากเพื่อจุดประสงค์ของผู้ที่ ขอมิสาแล้วก็ เพื่อความต้องการต่างๆของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่เราอยากจะคิดถึงเขาเป็นพิเศษในโอกาสนี้ และเพื่อว่าเราจะได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควรก็ขอให้เราได้ยอมรับว่าเราเป็นคนบาป ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้า
ผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วย ว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมายด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลย ข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาปดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอขอทูตสวรรค์นักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วยช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลายโปรดประทานให้ข้าพเจ้าทั้งหลายถวายคารวะแด่พระองค์สิ้นสุดจิตใจ และมีใจรักเพื่อนมนุษย์อย่างเหมาะสมด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากจดหมายถึงชาวฮีบรู พี่น้องท่านทั้งหลายไม่ได้เข้าใกล้สิ่งที่ประสาทสัมผัสได้หรือสิ่งที่มีเปลวไฟลุกโชติช่วงหรือสิ่งที่มีความมืดมัวและมืดมิดหรือพายุ หรือเสียงแตรหรือเสียงพระหรือพระสุรเสียง ซึ่งทำให้ทุกคนที่ได้ยินพากันร้องขอให้ยุติ ภาพที่เห็นช่างน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก จนโมเสสถึงกับกล่าวว่าข้าพเจ้ากลัวจนตัวสั่นแต่ท่านได้เข้ามาถึงภูเขาซิโยน และนครแห่งพระเจ้าผู้ทรงชีวิตคือนครเยรูซาเล็มซึ่ง ในสวรรค์ซึ่งมีทูตสวรรค์ เหลือคณานับ ท่านได้เข้ามาถึงที่ชุมนุมฉลองชัย และมาถึงชุมนุมของบุตรคนแรก ที่ได้รับการลงชื่อไว้ในสวรรค์แล้ว มาถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าพระตุลาการของมนุษย์ทุกคน ร่วมกับบรรดาจิตของผู้ชอบธรรม ที่บรรลุถึงความสมบูรณ์แล้ว และยังได้เข้ามาถึงองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้เป็นคนกลางแห่งพันธสัญญาใหม่ และมาถึงพระโลหิตที่ได้ประพรมและมีเสียงร้อง ดีกว่าโลหิตของอาเบล พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า จงนมัสการพระเป็นเจ้า ในพระวิหารนั้นศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงยิ่งใหญ่ทรงสมควรจะได้รับการยกย่องอย่างยิ่งในนครแห่งพระเจ้าของเราภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์สูงตระหง่านงามตระการตาเป็นที่ชื่นบานทั่วแผ่นดิน ภูเขาซิโยนที่พำนักของพระเจ้าเป็นนครของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ เชิญรับ
จงนมัสการพระเป็นเจ้า ในพระวิหารนั้นศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
พระเจ้าในปราสาทและราชมณเฑียรทรงสำแดงพระองค์เป็นป้อมปราการเชิญรับ
จงนมัสการพระเป็นเจ้า ในพระวิหารนั้นศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
สิ่งใดที่เราเคยได้ยินเราก็เห็นด้วยตาในนครขององค์พระผู้เป็นเจ้าจอมจักรวาล ในนครของพระเจ้าของเราพระเจ้าทรงสถาปนานครนี้ไว้ตลอดไป เชิญรับ
จงนมัสการพระเป็นเจ้า ในพระวิหารนั้นศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
ข้าแต่พระเจ้าพระเจ้าทั้งหลายระลึกถึงความรักมั่นคงของพระองค์ในพระวิหารข้าแต่พระเจ้าพระนามของพระองค์แผ่ไปถึงปลายแผ่นดินฉันใดคำสดุดีสรรเสริญพระองค์ก็แผ่ไปฉันนั้น พระหัตถ์ขวาของพระองค์ช่วยมนุษย์ให้รอดพ้นอย่างสมบูรณ์ เชิญรับ
จงนมัสการพระเป็นเจ้า ในพระวิหารนั้นศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
เชิญยืน
ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา
พระอาณาจักรของพระเจ้าอยู่ใกล้แล้วจงกลับใจและเชื่อข่าวดีเถิด
ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญมาระโก
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จไปทรงสั่งสอนตามหมู่บ้านต่างๆในบริเวณนั้น ทรงเรียกอัครสาวกทั้งสิบสองคนเข้ามาพบและทรงเริ่มส่งเขาเป็นคู่คู่ ประทานอำนาจเหนือปีศาจทรงกำชับเขามิให้นำสิ่งใดไปด้วยนอกจากไม้เท้าเท่านั้น ไม่ให้มีอาหารไม่ให้มีย่ามไม่ให้มี เศษเงินใส่ไถ่ ให้สวมรองเท้าได้แต่ไม่ให้เอาเสื้อสำรองไปด้วย พระองค์ตรัสแก่พวกเขาว่าถ้าท่านเข้าไปในบ้านใดจงพักอยู่ที่นั่นจนกว่าจะออกเดินทางต่อไป ถ้าที่ใดไม่ต้อนรับท่านหรือไม่ฟังท่านจงออกจากที่นั่นพลางสลัดฝุ่นจากเท้าไว้ เป็นพยานปรักปรำเขา บรรดาอัครสาวกจึงได้ไปเทศสอนคนทั้งหลายให้กลับใจ ได้ขับไล่ปีศาจจำนวนมากได้เจิมน้ำมันผู้เจ็บป่วยหลายคนได้รักษาเขาให้หายจากโรคภัย พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
พระเยซูเจ้าทรงเล็งเห็นว่าการที่พระองค์จะทรงส่งอัครสาวกให้ไปเป็นคู่ๆนั้นจะเป็นประโยชน์มากกว่าที่จะ ส่งพวกเขาไปทีละคน เนื่องจากว่าถ้าว่ามันเป็นคู่ไปกันหลายคน ต่างก็สามารถช่วยเหลือกันได้ถ้าหากว่ามีเหตุจำเป็น แต่ถ้าส่งไป เพียงคนเดียวนั้นก็จะอาจจะถือว่า ไอ้งานที่เขาทำสำเร็จนั้นเป็นเพราะฝีมือเป็นเพราะความสามารถของเขา เพราะฉะนั้นการที่ก็เหมือนกันในพระศาสนจักรส่วนใหญ่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพวกนักบวช เท่าที่ได้ทราบนั่นก็คือการที่จะออกไปไหนหรืออะไรต่างๆพวกนี้เขาก็ พยายามเรียกร้องให้ไปเป็นคู่ให้ไปด้วยกันหลายๆคน เพื่อ ว่าเราจะได้ช่วยเหลือกันได้แล้วก็เพื่อว่า คนที่ ทำนั้นจะไม่ต้อง จะได้ไม่ต้องอวดตัวว่าความสำเร็จหรือว่าผลที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพราะความสามารถของตัวเอง แต่ว่าอย่าลืมว่า ภารกิจหรือว่าพันธกิจของพระเยซูเจ้านั้นเป็นงานใหญ่แล้วก็ แน่นอน ในระหว่างที่พระองค์ยังทรงมีชีวิตอยู่นั้นมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะสำเร็จหมดทั้งหมดแต่ก็เป็นหน้าที่ของผู้ศิษย์ของพระองค์ผู้ที่เชื่อในพระองค์ที่จะต้องสานต่อ งานของพระองค์และที่จริงก็เป็นพวกเรานี่เองเพราะฉะนั้น งานที่เราทำสำเร็จก็ขอให้เราได้ขอบพระคุณพระเจ้าเพราะว่า ตามที่นักบุญเปาโลบอก ข้าพเจ้าเป็นคนปลูกหรือว่าข้าพเจ้าเป็นคนที่รดน้ำรดน้ำแต่ว่าผู้ที่ให้มันเจริญเติบโตเจริญงอกงามนั้นก็เป็นเพราะพระเจ้านั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ขอให้เราได้ นำเอาพระวาจาของนักบุญเปาโลนี้ ใส่ตัวเราไว้ตลอดเวลาเวลาที่เราทำอะไร ดีทำอะไรเพื่อเพื่อนพี่น้องของเราทำอะไรเพื่อพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระมีพระทัยเมตตาประทานปัง ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหาร บันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระมีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้ อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์จะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าโปรดทรงพระกรุณาพระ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 ทัย พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ
ข้าแต่พระเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายนำของถวายแสดงความจงรักภักดีมายังพระแท่นบูชา โปรดทรงรับไว้และเปลี่ยนให้เป็นศีลศักดิ์สิทธิ์เพื่อไถ่ข้าพเจ้าทั้งหลายให้รอดพ้นด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจและลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ เป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาล ทั้งในยามที่ข้าพเจ้าทั้งหลายมีสุขภาพดีหรือเจ็บไข้ได้ป่วยและเมื่อมีความทุกข์หรือมีความยินดีเดชะพระบารมีพระคริสต์เจ้า เมื่อพระคริสต์เจ้าทรงพระชนอยู่ในโลกนี้พระองค์ท่านเสด็จผ่านไปที่ใดทรงกระทำแต่ความดี ทรงบำบัดรักษาทุกคนที่อยู่ใต้อำนาจของปีศาจแม้ทุกวันนี้พระองค์ท่านยังทรงเป็นเสมือนชาวสมาเรียผู้ใจดี เสด็จมาอยู่กับมวลมนุษย์ที่มีความทุกข์ทั้งกายและใจทรงบรรเทาใจเขา ให้มีความหวังว่าท่ามกลางความทุกข์อันมืดมิดในชีวิตนี้เขาจะแลเห็นแสงสว่างแห่งชีวิตที่พระบุตรผู้ทรงรับทรมานบนไม้กางเขนและกลับคืนพระชนมชีพทรงนำมาให้ ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการ ว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้า
ในพระนามพระเจ้า
สาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อกเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณ บีออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกัน นี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง ประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกันนี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตของพันธสัญญาใหม่อันยืนยงโลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาป สำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลายจงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสต์เจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสต์เจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพพระคริสต์เจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสต์เจ้า ขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าแล้ว ให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนาจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส พระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปเพราะกหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้ากับนักบุญยอสัพพสดาของพระนาง กับบรรดาคราสาวกนักบุญทุกท่าน บุญญาราศีนิโคลัสและบุญญาราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมา โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสต์เจ้าพร้อมกับพระคริสต์เจ้าและในพระคริสต์เจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพ พระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
พระเจ้าทรงรักเรามากโปรดให้เราได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระองค์และเราก็เป็นเช่นนั้น เราจึงภาวนาด้วยความมั่นใจว่า
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึง พระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญ แต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายพ้นภยันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไปขณะที่หวังจะได้รับความสุข และรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับพระสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่าน เราจะทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อ ในพระศาสนจักรของพระองค์และโปรดพระศาสนจักรสงบราบรื่น มีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าโปรด บุตรพระเจ้าผู้ทรงชีวิตสิ้นพระชนม์ตามพระประสงค์ของพระบิดาพระบิดาได้ร่วมมีชีวิตอาศัยพระจิตเจ้าทรงช่วยเหลือ โปรดช่วยข้าพเจ้าพ้นจากความชั่วร้ายและพยันตรายทั้งปวงอาศัยพระกายและพระศักดิ์สิทธิ์โปรดข้าพเจ้ายึดมั่นปฏิบัติตามพระบัญญัติเสมอ อย่าปล่อยให้พรากจากพระองค์เลย นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวแล้วจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
ขอพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าจงคุ้มครองและนำข้าพเจ้าทั้งหลาย ไปสู่ชีวิตนิรันดรอาเมน ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าศีลศักดิ์สิทธิ์ระลึกถึงการไถ่กู้ทำให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีกำลังเข้มแข็งขึ้นแล้ว ขอศีลศักดิ์สิทธิ์ที่นำความรอดพ้นนี้บันดาลให้ความเชื่อเที่ยงแท้แผ่ขยายไปจนสุดปลายแผ่นดินด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีมิสซาบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสต์เจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้าสองห้าสาม จงไปเป่าประกาศพระนามของพระเป็นเจ้า แก่ชนทุกหมู่เผ่าให้เข้ามาหาพระองค์ พระจิตเจ้าทรงดลใจทรงข้าไปทั่วแดนดิน นำสันติสุขให้ทุกถิ่นความยินดีให้ปวงประชา ทรงส่งข้าออกไป พร้อมกับให้คำสัญญา ว่าจะอยู่คู่ตัวข้าตราบชั่วฟ้าดินมาลาย จงไปเป่าประกาศพระนามของพระเป็นเจ้าแก่ชนทุกหมู่เผ่า ให้เข้ามาหาพระองค์